จาก2ประเด็นของคุณทักษิณชินวัตร ประเด็นแรกก็คืออัยการสูงสุดมีคำสั่งให้อุทธรณ์ นะคดีที่คุณทักษิณชินวัตรนั้นถูกฟ้องในข้อหา 112 และในวันเดียวกัน ศาลฎีกามีคำพิพากษา นะครับ ยืนตามการประเมินของ กรมสรรพากร แล้วก็ให้คุณทักษิณชินวัตรนั้นต้องชำระภาษี 17,000 ล้านโดยประมาณ สองประเด็นนี้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอยู่มากพอสมควรในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมหรือความยุติธรรม นะครับ รัฐบาลจะพยายามแก้ยังไงบอกว่าโอ้ยทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมไม่มีการแกล้ง ต่อให้นายกรัฐมนตรีจะแถลงยังไงผมเชื่อว่าสังคมไม่เชื่อ นะสังคมไม่เชื่อเพราะว่าอย่างกรณีที่อัยการสูงสุด นะสั่งให้อุทธรณ์เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่ามีการพิจารณามาก่อนหน้าว่าควรอุทธรณ์และไม่อุทธรณ์และมติของ อัยการ8-2บอกว่า ไม่ต้องอุทธรณ์การที่อัยการจะมีมติ8-2ไม่ให้อุทธรณ์นั้นแสดงว่าข้อเท็จจริงฟังได้ค่อนข้างจะเคลียร์ว่า มันไม่ผิด แต่ว่าเมื่อ อัยการสูงสุดมีคำสั่งให้อุทธรณ์แน่นอนครับเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความยุติธรรม นะ และกรณีภาษีเช่นเดียวกัน ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์นะก็พิพากษาให้คุณทักษิณ ชนะคดีแต่พอศาลฎีกาคุณทักษิณแพ้คดี ก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์เช่นเดียวกันเรื่องของความยุติธรรม แล้วก็หนีไม่พ้นในเวลานี้ก็คือว่า กรณีที่คุณทักษิณนั้น นะครับถูกขังอยู่ในเรือนจำและ นะถ้าเป็นไปตามเงื่อนไขเดิม นะกติกาเดิมในการพักโทษนั้น ก็เชื่อว่าน่าจะประมาณมกราหรือต้นกุมภา คุณทักษิณน่าจะได้รับการพักโทษ สังคมก็ มองกันอย่างนั้น สาเหตุที่เขามองอย่างนั้นก็ไม่ได้แปลว่ามองแบบไร้ร่องรอย เนื่องจากเป็นเงื่อนไขของราชทัณฑ์ นะครับหนึ่งคุณทักษิณอายุมากแล้ว นะเกินกว่า70ไปแล้ว สองก็คือ นะรับโทษมาไม่น้อยกว่า1 ใน 3นะ สามก็คือผมเชื่อว่าคุณทักษิณชินวัตรอยู่ในเรือนจำเนี่ยน่าจะเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมอยู่แล้ว นะเพราะเงื่อนไขการพักโทษเนี่ยนะฮะหนึ่งต้องรับโทษมาไม่น้อยกว่า1 ใน 3 สอง มีความประพฤติดี นะ ส่วนจะกำหนดเงื่อนไขหลังจากพักโทษแล้วอย่างไรนั้นก็เป็นอำนาจของราชทัณฑ์ นะครับแต่สิ่งที่สังคมกำลังมองณเวลานี้และทุกคนจ้องไปจุดเดียวกันก็คือว่าคุณทักษิณชินวัตรนั้นจะได้ออกจากเรือนจำหรือได้รับการพักโทษหรือไม่ หรือบางคนพูดหนักไปกว่านั้นว่าจะอยู่ยาวไหม โดยการมีเอาข้อหาโน่นข้อหานี้เข้ามาใส่อันนี้คือประเด็นสำคัญ ยากแก่การที่นายกรัฐมนตรีจะออกมาแก้ตัว หรือชี้แจงก็แล้วแต่คนจะมอง นายกรัฐมนตรีบอกว่าโอ้ยเราไม่มีการกลั่นแกล้งใครแต่พฤติกรรมที่เห็นแบบนี้ ผมเชื่อว่าสังคมวิพากษ์วิจารณ์เชิงลบกับการใช้อำนาจของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐบาล ผมเชื่อว่าอย่างนั้นจริงๆนะ และ คอยดู นะครับถ้าเป็นแบบนี้กระแสจะตีกลับ ประเทศไทยหรือคนไทยเราเนี่ยไม่ชอบแล้วก็ต่อต้านกันมาโดยตลอดต่อสู้มาตลอดตั้งแต่การปฏิวัติรัฐประหารคืออำนาจเรื่องของความอยุติธรรม นะครับ ฝ่ายตรงข้ามหรือทางการเมือง อาจจะบอกว่าโอ้ยถ้าคุณทักษิณชินวัตรอยู่ในเรือนจำ นะการที่จะมาต่อสู้การเมืองภายนอกนั้นก็จะด้อยลงผมว่าการประเมินแบบนี้ผิด ไม่รู้นะ เพราะว่าความจริงแล้วคุณทักษิณชินวัตรจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับคนเขาก็ในส่วนเขาศรัทธาพรรคเพื่อไทยเขาเชื่อในนโยบายเขามีความเชื่อมั่นเนี่ยเขาก็ยังมั่นคง อยู่ต่างประเทศหนีไปเกือบ20 ปีเพื่อไทยก็ยังชนะเห็นไหม นี่ต่อให้อยู่ในเรือนจำผมก็เชื่อว่าณเวลานี้เนี่ยจากความเชื่อมั่นนะ มันแทบจะไม่เกี่ยวเลยว่าคุณทักษิณชินวัตรจะอยู่ที่ไหน หรือบางคนไปมองบอกว่าการที่ให้คุณทักษิณต้องมาชำระ หนี้สรรพากร 17,000 ล้านอันนี้คือตัดเส้นทางการเงินอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่คนจะวิเคราะห์ไป แต่ความจริงเขาคงไม่เบิกเงินจากตรงนั้นมาใช้หรอกครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่เกี่ยวกัน สำคัญณเวลานี้ผมกำลังบอกว่าการที่คุณทักษิณอยู่ในเรือนจำโดยไม่ได้รับการพักโทษและ เท่าที่ทราบคือมีการสั่งให้ทบทวน เงื่อนไขการพักโทษอันนี้สำคัญนะครับ นะมันจะบอกว่าโอ้ย มันไม่มีการกลั่นแกล้งกัน นะเป็นความเสมอภาค ไม่มีอะไรทางการเมืองไม่มีอะไรเขาเรียกอะไรไม่แก้แค้นไม่อะไรแต่ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ นะ ระเบียบราชทัณฑ์มีมาก่อนไม่เคย มีปัญหาเรื่องการพิจารณาเรื่องพักโทษ แต่พอคุณทักษิณชินวัตรไปอยู่ในเรือนจำวันนี้รัฐบาลใหม่โดยคุณอนุทินนำบอกว่าต้องมีการทบทวนมาตรการการพักโทษ มันก็ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้สังคมเขาวิเคราะห์ได้ และ นะครับมาตรการในการพักโทษนะครับถ้าไปแก้ นะคุณจะแก้เรื่องอะไร ปัจจุบันเนี่ยนะครับการพักโทษถ้าจะไม่ให้นะคือเรื่องของความประพฤติ เรื่องของความประพฤติ ความประพฤติอะไรคือประพฤติในเรือนจำประพฤติไม่ดี เขาอาจไม่ให้พักโทษ แต่ผมไม่เชื่อว่าคุณทักษิณชินวัตรอยู่ในเรือนจำจะประพฤติไม่ดี และน่าจะทำประโยชน์ต่อเรือนจำอย่างมากมายด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นประเด็นว่าประพฤติไม่ดีก็จะไม่มีข้ออ้าง และจะไปหาข้ออ้างไหนที่จะไม่ได้รับการพักโทษครบทุกอย่างแล้วอายุก็มาก นะรับโทษก็ครบ1 ใน 3ตามเงื่อนไข3ประพฤติดี หรือจะไปแก้บอกว่าเอาคำว่าประพฤติดีนี่หมายความว่า หรือเปล่า ยังถูกฟ้องอยู่ในคดีถือว่าไม่ประพฤติดีใช่ไหมอย่างนี้ก็ชัดว่าเป็นการแกล้ง ถ้าไปแก้ระเบียบแบบนี้นะ ก็ชัดว่าแกล้ง ถ้าหากเมื่อใดมีคำว่าแกล้ง นะครับหรือสกัดทางการเมืองกระแสตีกลับอะไรและไม่ได้กลับไปที่ไหนหรอกครับ ก็จะกลับไปที่ ภูมิใจไทยกลับไปที่นายกรัฐมนตรี กลับไปที่นั่นแน่นอน นะครับ ส่วนจะกลับไปขนาดไหนเพียงใดก็อีกเรื่องหนึ่งแต่กลับไปแน่นอนกระแสตีกลับแน่นอน ครับทุกอย่างให้เป็นไปตามครรลอง ทุกอย่างให้เป็นไปตามกระบวนการที่สุจริต นะครับถ้าเมื่อได้แกล้งกันคนไทยเนี่ย นะครับ เขารู้ แล้วก็ความเห็นใจก็จะเกิด และสำคัญก็คือ คนต้องการเรียกร้องความยุติธรรม อะไรที่เราเห็นในความไม่ยุติธรรม โดยหลักเราก็ไม่ยอมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักประชาธิปไตยทั้งหลาย ก็จะมองกันอย่างนั้นครับวันนี้เลยออกมาจะว่าเตือนก็ว่าได้ จะว่าเตือนก็ว่าได้หรือสะกิดให้รู้ เขาเรียกว่าให้มีสติก็ว่าได้ คือสติของรัฐบาล รัฐบาลต้องมีสติ เมื่อใดไม่มีสติแล้วคิดแกล้ง อย่าคิดว่าประชาชนเขาไม่รู้ นะวันนี้อย่างที่ผมเรียนน่ะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเยอะมาก โดยเฉพาะ เรื่องที่ ศาลตัดสินให้ชำระภาษีและอัยการสูงสุดมีคำสั่งให้อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลชั้นต้นของศาลอาญา นะครับเพราะฉะนั้นก็ เอาละออกมาเตือนสติกัน บ้านเมืองถ้าจะสู้ในทางการเมืองกันก็สู้กันแบบแฟร์ๆอย่าใช้เทคนิคอย่าใช้เทคนิค นะครับและสุดท้าย กระแสจะตีกลับครับฝากประเด็นไว้สำหรับเรื่องนี้ส่วนท่านผู้ชมทั้งหลายจะคิดอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันมานะครับเยอะๆเท่าไหร่ยิ่งดีครับนะมันเป็นการสะท้อนเห็นว่าท่านคิดอย่างไรประชาชนที่ติดตามรายการเราท่านคิดอย่างไรนะสะท้อนต่อรัฐบาลสะท้อนต่อสังคมนะครับและวันนี้รัฐบาลประกาศชัดเจนคือกลัวการตรวจสอบ ใช่ไหมประกาศออกมาอย่างเต็มปากเต็มคำยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจผมยุบสภาทันที <laughs> อันนี้แสดงความกลัวอย่างชัดเจน นะครับแสดงความกลัวอย่างชัดเจนครับจำนงค์ ไชยมงคลไปแล้วครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ